ใครจะคิดว่ารถหลักหมื่นจะกลายเป็นรถแข่งสไตล์ เจ ที ซี ซี ได้เท่แบบนี้ วันนี้จะพามาดูเจ้า Primera P สิบเอ็ด คันนี้นะครับ เราปั้นยังไงใช้อะไร ถึงได้ลุคแบบนี้มันน่าเล่นไหมขับแล้วเป็นยังไง รีวิวจริงใช้จริงจากการปั้นเจ้าคันนี้
ToyRacing J D M present Nissan Primera.
ก่อนจะไปที่รถ Nissan Primera ทำไมเราถึงเลือกที่จะปั้นเจ้ารุ่นนี้ สั้นๆเลยนะครับ มันเป็นภาพที่เคยเห็นใน ดี วี ดี ของรถญี่ปุ่นนะครับ ที่มีรถแข่ง เจ ที ซี ซี ครับ ที่พวก Honda Toyota วิ่งแข่งกัน และผมไปเห็นคันนี้มันเป็น Nissan Primera รถสีน้ำเงิน พาอะไรไม่รู้ครับ รถแข่งยุค เก้าสิบ นะครับ ที่ใช้ในรายการแข่ง Japanese Touring Car Championship จริงๆ มันจะมีรถที่อังกฤษด้วยนะ ก็เป็น บี ที ซี ซี นะ ก็ใช้ Primera เหมือนกัน จุดขายนะครับ ที่ผมเลือกเอามาปั้นก็คือ หนึ่ง มันเป็นรถบ้านที่มี ดี เอ็น เอ มีตำนาน เป็นรถแข่งในตัวด้วย ก็เลยอยากจะปั้นเจ้ารุ่นนี้ เอาจริงๆรถ Primera ในตลาดครับ ราคาหลักหมื่นจริงๆนะครับ ก็มีตั้งแต่ โอ้ยไม่ถึงหมื่นก็มีนะ สองสามหมื่นก็มีนะ ผมก็ได้มา สองหมื่นห้าพัน ก็คือต้องทำเยอะเหมือนกันครับ ใครที่มีเวลาใจพร้อม กายพร้อม เงินพร้อมก็ลองดูครับ ลองปั้นเลยครับ จากสภาพโทรมๆก็สวยได้เหมือนกันนะครับ ใช้เวลาบอกเลย การปั้นของผมก็ง่ายๆนะครับ step by step ก็คือใช้อะไหล่เซียงกง แล้วก็ของมือสองจากซากรถ save budget แน่นอนครับ ก็คือใช้อะไหล่เซียงกงบ้าง แล้วก็สีก็ไม่ได้ทำแพงนะครับ ก็คือทำสีก็ประมาณ สามหมื่น บาท ก็เลือกสีผสมสีเองนะครับ ก็ใช้ของเล่นจากโทมิก้า part นี่ก็ไม่ต้องของอะไรแพงนะครับ ก็คือสั่ง custom จากผลงานคนไทยครับ garage ยูนิค ส่วนล้อโช้คก็คือโช้คของ เอส ไนน์ ครับ ก็มีเจ้าเดียวครับที่มีของตรงรุ่น ล้อก็จะแพงหน่อยครับ เป็นล้อของญี่ปุ่นนะครับ มือสองครับ ก็เป็นล้อเก่านะครับ ฮาเซมิ ทั้งหมดเนี้ยถ้าคุณจะแต่งสวยก็แพงครับ แต่ถ้าคุณจะทำมาใช้งานก็ไม่แพงครับ ก็คือเตรียมไว้ประมาณเกือบแสนก็สามารถทำรถที่ใช้งานได้ทุกวัน โอเค นี่อยู่กับเจ้า Primera นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว ให้ดูเผื่อใครอยากจะหามาเล่นนะ ปกติเราก็เคยรีวิวทำรถไปแล้ว วันนี้จะมารีวิว ตัวรถกันทั้งคันละกัน เริ่มจากภายนอกก่อนละกัน ภายนอกคันนี้ก็ มีแค่กันชนหน้านะ ที่ได้มาจากญี่ปุ่น จำไม่ได้มันชื่อกันชนอะไรวะ สักอย่างอะกันชน กันชนหน้าตัวนอกนะ ได้มาจากเซียงกงก็สองพันกว่าบาทเอง โคตรถูกอะของอะไร Primera สปอตไลท์ก็จากเซียงกงนะ แล้วก็ไฟหน้าก็ซื้อใหม่ เป็นของ Primera ก็คู่หนึ่งก็สองสามพันน่ะตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ไฟโคตรดีเลยหูลากจาก จังจาก อี เค พี่กบนะ ก็มาแปลงใส่ นี่คือกันชนหน้า ฝากระโปรงเดิม ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ส่วนล้อก็มีการ custom นี่ เป็นล้อฮาเซมินะ ก็คือดูล้อมันขอบ สิบเจ็ดอะครับ ออฟน่าจะบวก ยี่สิบห้า นะ กว้าง เจ็ด ใส่กับยาง Bridgestone สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด แล้วก็เราก็ทำสีใหม่ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยนี่เห็นเปล่า ฝาล้อ custom อันนี้ใช้งาน ซี เอ็น ซี นะ ก็คือกรุงดุมคล้ายๆงานของ JTCC อ่ะ สีมันจะคนละสีกันเห็นปะกับด้านหลัง ก็ให้มันดู look look แบบ รถแข่ง แล้วก็ part ตั้งแต่สเกิร์ตข้าง ยันสเกิร์ตหลัง แล้วก็ wing หลัง ก็มีการใช้ของ garage ยูนิค มีอยู่เจ้าเดียวอ่ะที่ทำในไทย นี่ก็ไปติดต่อได้ก็คือสร้างใหม่อะ โมเขาก็น่าจะอยู่เผื่อใครอยากจะใส่แบบอย่างเงี้ยเพราะ part ตัวนี้แม่งหายากไม่รู้หายังไง ก็เลยต้องสร้างใหม่แล้วก็ garage ยูนิคเขาก็จัดการให้โดย อิงแบบมาจากรถแข่งนะ ก็งานสวย ราคาคุ้มค่า เทียบกับงานฝีมือนะ ถ้าเกิดเขาไปอยู่อเมริกาญี่ปุ่นผมว่าเขารวยกว่านี้ พอพอแล้วก็นี่ของแพงของแพง อันนี้เป็นของอิมพูเลย ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรของรถแข่งญี่ปุ่นเลยก็คือเนี่ยเป็นที่เติมอะไร Quick Fuel น้ำมันนะนี่เป็นของ แต่เราไม่ได้ใช้ระบบเขาเราก็แค่เอาเอาฟิลอ่ะ นี่ของญี่ปุ่น ได้มาจากพี่ร้านก็จัดการให้ กันชนหลังเดิมไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัวนอกญี่ปุ่นเนาะทำใหม่วิงก็มีขายนะ เจ ที ซี ลองไปดูแต่ติดตั้งยากหน่อย ต้องให้พี่พลติดตั้งอ่ะ คือถ้าติดตั้งเองแม่งเหมือนจะหลุด แล้วท่อก็เป็นดิสโม นี่ก็ถูกเหมือนกันของแม่งรุ่นนี้คือถูกอ่ะ ท่อ สองพัน กว่าบาท รอบคันหมดยัง ก็สติกเกอร์ก็เป็นของนี่ Art on Car ก็ทำทั้งหมดแล้วก็โช้ค silver นะ ไปดูได้ นะรอบคันของรถคันนี้ก็ประมาณนี้ดูเครื่องดีกว่าเครื่อง ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ล้างนะ หม้อน้ำมีเนียมทำใหม่เพราะของเดิมแม่งไม่ไหวอ่ะเป็นพลาสติก แบตเป็นของโซไลท์โคตรดีนะ แบตใหม่แล้วก็ถูกด้วยแล้วก็สวยด้วย อยากได้สีดำก็เลยใช้ของโซไลท์ กองเป็นของมือสองครับ เอช เค เอส พวกแล้วก็เปลี่ยนเครื่องจาก เอส อาร์ เดิมก็เป็น เอส อาร์ เนี่ย วี วี แอล เนี่ยเขาเรียก ยี่สิบ วาล์ว วี วี แอล ป่ะประมาณนั้นนะ ก็วิ่งดีกว่าเดิม ข้อเสียผมว่ามันกินน้ำมันเยอะกว่าพวก K นะ จากที่จ่ายไป ประมาณนั้นแหละ ผมว่ารู้สึก เค บี ขับสนุกกว่า แต่คนเขาบอกว่าถ้าปรับจูนอะไรเงี้ยมันก็น่าสนุกเหมือนกัน แต่ก็ใช้งานได้นะครับ แต่แค่แค่กินน้ำมัน มีค้ำโช้ค อิมพู ประมาณนี้สีผมเลยอยากให้มันคงสีขาวไว้เหมือนรถแข่งก็เลยไม่ได้ทำสีภายใน ห้องเครื่อง นี่ภายในก็เป็นตัวนอกนะ แต่อนาคตเผื่อจะทำเป็นแบบรถแข่งก็คงเอาออกหมด เน้นใช้งานแอร์เย็น แอร์โคตรเย็นเลยนิสสัน แล้วก็ เบาะเป็น Nismo Custom นะ เราก็รถใช้งานจริงดูดิขนกล้องขนกล้อง ทำใหม่หมดนะครับ ผ้าหุ้มใหม่เป็น แล้วก็ปัก Nismo ให้มันดูอิง หัวเกียร์ก็ซื้อของ เอส ไนน์ นะครับ เกดดี้ แล้วก็มียังทำต่ออีก ภายในก็ประมาณนี้ ไมค์ก็เป็นของ Impul นะ สองร้อยแปดสิบ เลย แอร์มันก็เย็น แล้วก็ พวงมาลัยเป็น Nismo Nismo รถก็ไม่มีอะไรครับ เดิมๆ เน้นใช้งาน ทำจบก็ขับได้จริง นี่ครับ มารีวิว Nissan Primera ครับ คันนี้ก็เป็นรถหลักหมื่นที่เราถ้าใครได้ติดตามช่องก็ ซื้อมาปั้นตั้งนานแล้วนะ ก็จะมารีวิวดูเผื่อใครอยากจะสนใจ จะซื้อมาใช้งานสักคันหนึ่งแต่บอกเลยว่า ถ้ามันทำจบๆเนี่ยครับ ก็สามารถใช้งานจริงได้นะ คันนี้ก็วิ่งต่างจังหวัดได้อะไรได้นะครับ ก็ แต่งบมันก็บานนะ รถมันถูกก็จริงแต่ซ่อมแพงครับ คันนี้ก็เป็น Primera รหัสตัวถัง P สิบเอ็ด นะ นี่ก็เน้นใช้งานนะครับ จัดทรงเตี้ย อันนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องแล้ว แต่โช้คยังไม่ได้ทำนะ ยางก็ยังเก่าอยู่ ก็เป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ วี วี แอล คันนี้ก็เปลี่ยนเครื่องนะครับ ปกติเครื่อง Primera มาจะเป็นเกียร์ออโต้ แล้วมันก็มันเรียกว่าอะไรเป็นเป็นบั๊กอะมันก็พังบ่อยนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา ก็เลยตัดปัญหาเรื่องจบ แล้วก็ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใช้งานจริง กินน้ำมันนะ กินกว่าเครื่อง B อีก ถ้าความรู้สึกนะ อันนี้ไม่ได้วัดแค่แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ขับแล้วมันทำไมมันเติมน้ำมันบ่อยกว่าชาวบ้านเขานะ เครื่องตัวนี้ แต่วิ่งทางไกลก็ไม่ค่อยกินนะ แต่เหมือนถ้าแบบ วิ่งแบบใช้งานอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เออ จอจอติดติดอย่างเงี้ย ขับไม่ได้ยาวๆ มันก็กินน้ำมัน คันนี้เป็นเกียร์ห้าสปีดนะครับ กล่องเดิม เครื่องเดิม ไม่ค่อยมีอะไร เครื่อง วี วี แอล มันก็จะมีเทคเหมือนกันนะ แต่เป็นเทคแบบไม่ได้ มันก็มีเสียงอะแต่ผมว่าเทค B มันลากมันลากมันกว่ารอบลึกกว่า แล้วตัวรถ body มันก็เป็นสี่ประตูหนัก ช่วงล่างก็คล้ายๆน้องสกายแล้วครับ สกายไลน์นะ ภายในก็คล้ายๆของสกายไลน์เลย ที่ซื้อเพราะรถมันถูกแล้วก็มันมีประวัติของ เจ ที ซี ซี มั้งก็คือพวกประวัติพวกรถแข่งของคันนี้ แล้วก็อยากใส่ของพวก Nismo อะไรของแต่ง เราก็เลยซื้อมาใช้ก็ happy นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้ดีดีแบบว่าถ้าเทียบกับรถ ปีเดียวกันผมว่าช่วงล่างมันดีนะ นิ่งมากครับขับเร็วอ่ะคือแบบว่าเฮ้ยช่วงล่างมันนิ่งขนาดยังไม่ได้แบบเก็บรายละเอียดนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับ Primera การใช้งานตัวนี้ก็บอกแล้วนะครับ ก็คือ มันไม่เหมาะกับรถใช้งานจริงนะครับ เพราะตัวเครื่องยุคนี้คือรถน้ำมันมันแพง รถมันก็กินน้ำมันนะครับ และถ้าเราอยากจะขับสนุกมันก็ยิ่งกินนะถ้าเราจะลากล่อมันอย่างเงี้ย บางคนเห็นอุ้ยรถถูกๆ ใช่ครับถูกจริงครับ แต่ อะไหล่ก็ เยอะนะ เพราะส่วนมากจะซื้ออะไหล่พวกแบบที่เขาทิ้งๆกันที่เขามีปัญหาก็คือหนึ่ง พวกเกียร์มีปัญหา แล้วก็เครื่องมั้ง ที่มีปัญหาที่หลักๆเลยเครื่องเกียร์ ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรครับ ก็สามารถซื้อใส่ได้ปกติ body ดีนะ เป็น body ตัวนอกทั้งหมด แล้วก็ขนาดขอบยกขอบยางผมไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ก็รถมันถูกทิ้งมามันก็ยังใช้ได้เลย จริงๆดีเลย นี่ก็จอดมาเกือบปีนะไม่ค่อยได้ขับ เอามาขับให้ดูเลยก็รีวิว รถติดติดอ๋อปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เจอบ่อย ก็เปลี่ยนหม้อน้ำไปหลายรอบนะครับ สรุปก็ ทำหม้อน้ำใหม่ไปเลย ตีมีเนียมไป เพราะ ไม่รู้เครื่องของนิสสันตัวนี้มันเหมือน ระบายความร้อนอะน้ำอะมันไม่ค่อยดีนะ แล้ว หม้อน้ำเดิมมันก็หลายปีแล้วอะทำใหม่ไปเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนพัดลมจบๆ วิ่งใช้งานยาวๆ feeling การขับถ้าใครชอบรถแบบ นิ่งๆ แต่มันก็ไม่ได้ แรงจี๊ดจ๊าดนะ ก็คือขับได้ครับ แล้วก็ช่วงล่างแน่นดี เราลองขับไปดู เชนให้เกียร์สองเสียงมันคล้ายๆเทคปะ คันนี้ก็เป็นล้อสิบเจ็ดด้วยนะ มันก็จะ อุ้ยอ้ายกว่าล้อพวกสิบห้า เพราะเราเน้นทรงนะ ไม่ได้เน้นแบบ เอาเร็วอะไร เน้นทรงขับอย่างเดียว พอเปลี่ยนเป็น วี แอล ก็ขับดีกว่าเดิมอะครับ feel มันก็ประมาณเนี้ย ผมว่าขับ เอ อี หนึ่งร้อยยี่สิบ วาล์วสนุกกว่า แต่แต่ชอบช่วงล่างคันนี้นะ ช่วงล่างดีกว่า เอ อี ร้อย ช่วงล่างมันดีอะบอกไม่ถูกอะคือรู้สึกได้ว่ามันดี ขับรถติดๆข้อเสียก็คือกินน้ำมัน ขับมาปุ๊บห้าร้อยปลิว แต่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ รถมันไม่ได้จุกจิกนะ ทำมาจบๆนี่ก็ใช้งานยาวๆ แต่ที่มัน ที่ผมว่าทำไม่จบก็ พวกแบบซ่อมนิดซ่อมหน่อยครับ ซ่อมแบบเล็กๆน้อยๆผมเคยผ่านมาแล้วนะ พวกแบบ ซ่อมเฮ้ยอันนี้พังซ่อม ซ่อม ซ่อมแค่เนี้ย ซ่อมตามใช้งานนะครับ สุดท้ายมันก็เปลืองค่าสไลด์ มันเปลืองจริงนะค่าสไลด์ไป ซ่อมบางทีค่าซ่อมไม่แพงค่าสไลด์แพงกว่า ถ้าจะใช้งานจริงก็ควรจะ ทำทีเดียวเลย อะไรมันพังเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยครับ หรือยกยกเข้ายกออกเงี้ยก็จบ ง่ายกว่าเยอะ เล่นรถเก่าก็ต้องเตรียมงบไว้ด้วยนะครับ ดู เสียงเครื่อง โอ้ เตี้ยไปหน่อย ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่อง วี วี แอล เอาไปลองกันดู ถ้าล้อสิบห้าน่าจะวิ่งดีกว่านี้เยอะ รีวิว user
ตอนแรก ก็เครื่องมันก็แรงก็แรงกว่าเดิม มันก็อารมณ์เหมือน VTEC ของ Honda แต่คือมันก็เป็น วี วี แอล
เออ
ก็กินน้ำมัน แต่หมายถึงว่าตอนแรกกล่องมันไม่ใช่กล่องนี้ไง เราเปลี่ยนกล่องมันก็วิ่งดีขึ้น
ความรู้สึกไงเหมือนแบบมันน่าจะแรงกว่านี้
ก็ก็ มันก็น่าจะ
เครื่องสองพันนุ้ย
แรงกว่านี้ เออ ของผมก็เหมือนกันเครื่องสองพันมันก็ไม่แรงมัน
เทียบกับเคโหเอง
เออมันมัน Honda มันดีกว่าอยู่แล้ว
เออแต่ถ้าโดยรวมก็ตามยุคเขาอะก็ต้องวาง
อืม ไม่ก็ก็ถ้าใครเบื่อ Honda ก็เล่นพวกนี้มันก็ราคามันก็ไม่แพงไงใช่ปะล่ะ
ช่วงล่างเป็นไง
เครื่องมันไม่กี่บาท
ขนาดยางเก่าอะไร
ช่วงล่างดี ช่วงล่างดี ช่วงล่างดีเออใช่ขับขับสนุกอยู่ขับดี
โชว์ก็ไม่โอเวอร์ฮอน ขับดีนะช่วงล่างดีกว่า Honda อะข้อดีมันก็มี
ใช่
ข้อเสียก็เรื่องเรื่องน้ำมัน
ใช่
แล้ว feeling ขับเป็นไง
ก็กินกินน้ำมันหน่อย feeling ก็ดีมันก็เป็นก็เอาง่ายๆถ้าสมมติเราอยากจะเล่น Honda สี่ประตูใช่ป่ะ
อันนี้ขับดีกว่า
มันมีรุ่นไหนอ่ะเออมันก็มีพวก Accord มี อี เอส เลยใช่ป่ะอันนี้ก็สนุกกว่าไงแต่ถ้าสมมติ Honda ก็ไปสามดอไปคูเป้มันก็อีกอันนึงไงมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อะไรแพง อันนี้ไม่แพงเลยนะ
อืม ใช่คือถ้าสี่ประตู Primera ก็ตอบโจทย์ราคามันไม่แพง
ไม่แพง
อืมของแต่งมันก็เยอะ
ถ้ายิ่ง custom ได้ก็สนุกอ่ะไม่จำเป็นต้อง
ใช่มันก็ไม่ได้แพงมันก็ไม่ได้แพงอะไร
ก็แอร์เย็นไม่รู้แอร์เย็นอะไร
เออแอร์หนาวอ่ะก็ต้องเบี่ยงออกกันหนาวเกิน
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปมาสด้าเต็มๆนะ
มีมาสด้าด้วยได้
โอเคโอเคโอเค